สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรดาปิงวัง
และดิฉันนางสาวเพชรพรินทร์ผลาจันทร์
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 53 จังหวัดสกลนครค่ะ ทำโครงงานโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าอัตโนมัติ วันนี้พวกเราจะพาไปชมโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าของโรงเรียนเราค่ะ เอานี่ไงมาเจอน้องๆอยู่พอดีเลย
วันนี้ได้เห็ดเยอะไหมอ่ะ
ได้ไม่เยอะเลยค่ะ ได้แค่นี้เอง
เอาทำไมวันนี้ได้แค่นี้ล่ะ เห็ดไม่ค่อยออกเหรอ
ใช่ค่ะพี่เดี๋ยวหนูพาพวกพี่ๆเข้าไปดูข้างในดีกว่า
โอเค โหก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย แล้วเห็ดที่เก็บนี่ก็คือเก็บทั้งหมดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โหแสดงว่าไม่ออกจริงๆนะเนี่ย แล้วเวลาเรารดน้ำล่ะเรารดยังไงเหรอ
ใช้บัวรดอย่างนี้ค่ะ ก็วนไปวนมากว่าจะหมด
Okay.
เอาแล้วเวลาเราลดเนี่ยมันเท่ากันไหมในแต่ละครั้งที่เราทำเนี่ย
ก็เท่าค่ะ เพราะว่าจะลดล็อกละสองรอบ
โอ้มันเยอะนะเนี่ย ได้เยอะที่สุดเท่าไหร่หรอ ที่เราเก็บทั้งหมดเนี่ย
ก็เกือบ20 โลครับ
โอ้แสดงว่าเยอะมากๆเลย
แต่วันนี้ได้แค่นี้ค่ะ
จาก 20 โลได้แค่นี้ค่ะ แล้วน้องๆคิดว่ามันเกิดจากปัจจัยอะไรที่ทำให้ช่วงเนี้ยมันไม่ออกต่างกับช่วงที่น้องๆเก็บได้ถึง 20 โล
อาจจะเป็นเพราะว่าฤดูค่ะ เพราะว่าเห็ดต้องการความอบอ้าว แล้วก็พื้นมันต้องชื้น มันทำให้เห็ดออกเยอะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูหนาว มันก็เลยออกน้อยนิดนึง
Okay.
ค่ะจากที่พวกเราได้เข้าไปดูภายในโรงเรือนเห็ดข้างในแล้ว เราก็พบถึงปัญหาและปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เห็ดออกน้อยค่ะ
พวกเราจึงคิดค้นระบบโรงเพาะเห็ดอัตโนมัติ เพื่อที่จะให้น้องๆได้ผลผลิตที่เป็นเห็ดเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ได้โรงเรือนปลูกเห็ดนางฟ้าอัตโนมัติ 2. เกษตรกรมีความสะดวกสบาย เกิดความคุ้มค่ากับการลงทุน
เดี๋ยวเรามาติดตั้งอุปกรณ์ภายในโรงเรือนเห็ดนางฟ้าของเรากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตั้งอุปกรณ์ภายในโรงเรือนกันค่ะ
ระวังนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินระบบน้ำค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือโค้ดที่เราจะเขียนลงไปและติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือระบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือนค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมของเห็ดนะคะ ที่เห็ดชอบก็คือตั้งแต่ 25-30 ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่
Okay.
30 นะคะ ถ้าต่ำกว่า 25 หลอดไฟก็จะติดค่ะ ส่วนความชื้นนะคะ ความชื้นที่เหมาะสมของโรงเรือนเห็ดนะคะ ก็คือร้อยละ 70-80 ค่ะ ตอนนี้มันอยู่ที่ 46 นะคะ น้ำก็จะ พ่นน้ำลงมาค่ะ และถ้าความชื้นต่ำกว่า 70-80 นะคะ พัดลมก็จะทำงานเช่นกันค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นระบบควบคุมผ่านระบบ IoT นะคะ สวิตช์แรกก็จะเป็นควบคุมความชื้นค่ะ สวิตช์ที่ 2 ก็จะเป็นควบคุมอุณหภูมิค่ะ ถ้าสมมุติว่าเกิดข้อผิดพลาดอะไรได้ ก็สามารถกดผ่านระบบ IoT ได้ค่ะ
Okay.
สรุปผลการทดลอง อุปกรณ์ที่ติดตั้งในโรงเรือนสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ คือ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 25-32 องศาเซลเซียส หลอดไฟจะทำงาน และค่าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำกว่า 70-80% ระบบพ่นหมอกและพัดลมจะทำงาน และสามารถตรวจสอบระบบผ่านระบบ IoT ในโทรศัพท์มือถือได้
ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ